ฉันเอาทุกคำที่พอจะเป็นเพลงนำมาเขียนร้อยเรียงบรรเลงให้เธอได้ฟัง ทั้งคำร้องและทำนองมันคือของฉัน ฉันตั้งใจเขียนมันเพื่อสารภาพความใน
สวัสดีพี่น้อง ผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับ วันนี้ก็บอย ทีซีก็จะพาพี่น้องมาแอว ควายงามทางภาคเหนือครับก็เป็นคอกทีมงานของ จ่าฟุ้งครับผม
สวัสดีครับ
จ่าฟุ้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกับผมนะครับ จ่าฟุ้งนะครับทีมงานผู้พัฒนา ควายงามอำเภอป้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้นะครับบอย ทีซีและผมจ่าฟุ้งนะครับจะพามาแอวนะครับและก็ใช้ภาษาเหนือนะครับภาษาล้านนานะครับภาษาเชียงใหม่นะครับในเวอร์ชันเหนือนะครับแล้วก็ปามาชมควายที่เรามาพัฒนากันที่คอกจิรวัฒน์ฟาร์มควายงามเพชรล้านนาบ้านแม่พวกตำบลแม่แวนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยวันนี้นะครับจะมีจากกุ้งนะครับซึ่งเป็นผู้ร่วมหุ้นกันและก็ผู้พัฒนาควายตามจินตนาการนะครับของเฮานะครับ ครับตัวแรกนะครับเฮาจะปามาแอวมาชมกันกับแม่สายฝนนะครับผม
มาครับพี่จ่าฟุ้งครับตัวนี้เป็นไปเป็นมาจะได้ครับ
ครับตัวนี้นะครับชื่อว่าแม่สายฝนนะครับแม่สายฝนเนี่ย เสียกุ้งนะครับจากกุ้งนะครับกับผมนะครับไปแอวไปชมกันที่คอกไอเอกกำพล ที่เวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งแม่สายฝนเนี่ย เป็นลูกของปูเสานะครับซึ่งในอดีตหรือหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยปูเสานะครับได้มา อยู่ที่คอกพี่เอกกำพลนะครับแล้วก็ทับกับแม่ชื่อว่าแม่สุพรรณษานะครับ ออกมาเป็นสายฝนแม่สายฝนตัวนี้นะครับแม่สายฝนตัวเนี้ยลักษณะเด่นของเปิ้ลก็คือนะครับอ่างลึกนะครับเป็นเนื้อนะครับ วงเขาวงขวางเลย วงเขานะครับเป็นไทยดีนะครับ ตอนนี้นะครับอายุของแม่สายฝนเนี่ยประมาณ3 ปีกว่าถึง4 ปีนะครับผม นะครับโดยมีลูกแรกนะครับเป็นลูก เก้าเจริญนะครับลูกที่2เป็นลูกของเจ้าทองอัศวินของท่านประธานดอน อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ตอนนี้นะครับทางเฮาสองคนนะครับได้ใส่พ่อพันธุ์ตามจินตนาการนะครับ ก็เลยใส่ เจ้ายอดรักนะครับบ้านค่ายเป้นะครับซึ่งเป็นควายเผือกสมัยใหม่นะครับที่สูงใหญ่ยาวนะครับเอามาปรับกับแม่ที่มีเนื้อนะครับ เนื้อดีกระดูกดีนะครับระหว่างยักษ์กับเนื้อนะครับตามจินตนาการของเฮานะครับเฮามารอชมมารอดูกันได้เลยว่ายักษ์ กับเนื้อนะครับตามจินตนาการของทีมงานจ่าฟุ้งเนี่ยจะทรงลูกแบบไหนนะครับผม บ้านค่ายเป้จะไปลืมมาแอวมาชมพอนะครับครับปลายปีนี้ถ้าทีมงานบ้านค่ายเป้ได้มาแอวจังหวัดเชียงใหม่นะครับฝากมาแอวมาชมกันที่คอกได้ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพามาชม แม่พันธุ์ตัวต่อไปครับ
ครับผม มาครับจ่าฟุ้งครับตัวนี้ชื่อว่าจะได้ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นควายนะครับฟันน้ำนมเพิ่งหลุดไปนะครับชื่อว่าแม่บารมีนะครับอายุประมาณ2 ปีนิดๆนะครับผมนะครับแม่บารมีเนี่ยเป็นลูกของลูกพ่อของเขาเนี่ยเป็นลูกของดาวเหนืออีกทีนึงนะครับลักษณะของแม่บารมีเนี่ยก็เลยจะเป็นเจ้าเนื้อนะครับผมวงเขานะครับจะเล็กหน่อยครับด้วยความที่มีเชื้อสายดาวเหนือนะครับ แล้วก็เนื้อนะครับจะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับ ลักษณะโคนหางนะครับใหญ่หลังตรงนะครับผมเนื้อดีขนาดเลยครับ ก็เลยอู้กับ จากกรุงกับกิ๊กนะครับ ซึ่งเป็นทีมงานเดียวกันนะก็จะใส่ป้อยอดลักนะครับวงเขาก็จะใส่ป้อยอดลักเข้าไปนะครับเอาเผือกมาปั๊บครับผมตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย แม่บารมีเนี่ยสูงประมาณวันนั้นวัดพออยู่ที่141ครับผม ซึ่งควายตัวนี้ยังไม่ได้รับการผสม ยังไม่ได้รับการผสมแต่นะครับแล้วก็จินตนาการของเขาเนี่ย
อ๋อ
ก็จะใส่ป้อยอดลักเข้าไปนะครับระหว่างเนื้อนะครับเหลี่ยมดีนะครับ วงเขานะครับ ดีแล้วเราก็จะใส่ป้อยอดลักซึ่งเป็นเผือกนะครับที่ทันสมัยในเวลานี้นะครับเราก็จะเอามาปรับโครงสร้างนะครับซึ่งกระแสควายเผือกของเรานาทีนี้ก็ยังชุดไปอยู่นะครับผม
อายุเปิ้ลนี่ได้เท่าใดครับ
ตอนนี้ ฟันเพิ่งรุดน่าจะประมาณ2 ปีเกิ้งนะครับ2 ปีเกิ้งก็คือ2 ปี 6 เดือนนะครับในภาษากลางนะครับผม
ครับผม
2 ปี 6 เดือนฟันเพิ่งหลุดครับยังบ่เต็มนะครับฟันแท้1คู่นะครับ
โอ้
ฟันแท้1คู่ ตัวนี้นะครับที่เราเล็งกันไว้ตามจินตนาการเขาคือลักษณะแผ่นสันหลังครับตรงครับโคนหางใหญ่นะครับ
อืม
เล็บเท้านะครับการยืนเนี่ยดีมากเลยครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นมิติของควายสมัยใหม่นะครับเขาก็เลยจะเอา
ครับ
ควายเผือกนะครับซึ่งเจ้ายอดรักเนี่ยเป็นควายเผือกสมัยใหม่นะครับผมที่มีโครงสร้างที่สูงใหญ่ยักษ์นะครับ
ครับ
มาปรับกับแม่บารมีตัวนี้ครับผม
เอา
เป็นลูกแรกนะครับเรามารอพอปีหน้านะครับปีหน้าตัวนี้อาจจะเริ่มผสมไปปีนี้และปีหน้าอาจจะคลอดแล้วครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปนะครับซึ่งเป็นแม่พันธุ์ลักแล้วก็เป็นแม่บล็อกของเราที่นี่ครับผม
ครับผม
ครับตัวนี้นะครับชื่อว่าแม่มะนาวนะครับแม่มะนาวเนี่ยเป็นอีสานแท้นะครับซึ่งมาจากอีสานสูง140นะครับนิดๆบวกลบนะครับผมแม่มะนาวเนี่ย เป็นแม่บล็อกของที่นี่นะครับในการผลิตลูกนะครับลูกตัวที่มีในคอกนี้ก็จะมีลูกเบิ้้มพันล้านนะครับแล้วก็ลูกปังแปดริ้วซึ่งเราได้บริดเองกับมือนะครับเราเลยเชื่อมั่นในพันธุกรรมของการใจลูกของแม่มะนาวครับผม
ครับ
ซึ่งแม่มะนาวเนี่ยฐานน้ำนมดีนะครับจ่ายลูกนะครับเลี้ยงลูกเก่งครับผมลูกทุกตัวของแม่มะนาวเนี่ยจะจ่ายลูกเกินตัวมดเลยครับผมนะครับด้วยอ่างที่ลึกนะครับ
อืมครับผม
ครับลึกแล้วก็ยาวลำตัวยาวเลยครับผม ซึ่งความสูงณสมัยนี้อาจ จะสูงไม่มากนักสำหรับควายเจนใหม่แต่แม่ตัวเนี่ยเป็นควายทรงเก่าของอีสานนะครับซึ่งวงเขาเนี่ยจะเปิดกว้างนะครับ ผมก็เลยเมื่อเก่านะครับเก่ากับเก่าเนี่ยผมก็ลองเอาสมัยใหม่เข้ามาใส่ก็คือจะใส่คือใส่ผสม เพชรตะวัน นะครับตอนนี้ผมครับจากกรุงเนี่ย ผสมเพชรตะวันไปรอผ่านรอบนะครับผม นะครับ
เขานี่งามกันน่ะเหรอ
ครับ
เขา
ครับ
ตัวนี้ถ้าพี่น้องเขาอยากได้นี่ตาฟุ้งมีราคาในใจครับ
ตัวนี้ราคาในใจนะครับถ้าตรวจท้องนะครับถ้ารับประกันท้องผมเปิดไว้ที่ 90,000 ครับต่อรองกันได้ที่หน้าคอกมาแอลมาชมแล้วมาดูแล้วก็มาเลือกหากันได้นะครับบ่ซื้อบ่ว่ากันนะครับ
90,000
ขอให้มาแอลมาดูกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เลี้ยงลูกเก่งครับผมลูกในคอกก็มีครับปลามาแอลได้เลยนะครับ
อืม
น้องนุ้ยนะครับถ้าได้รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ปลายปีหรือว่ามีโอกาสมาแอลเจียงใหม่นะครับจะไปลืมนะครับคอกจ่าฟุ้งกับจ่ากุงนะครับอำเภอป้าวจังหวัดเจียงใหม่ ย้ำครับคุณนุ้ยต้องมานะครับแล้วก็ผู้ชมทั่วประเทศนะครับมาชมมาเลือกหากันได้ครับผม
ครับผม
ตัวนี้นะครับผมเชื่อสายตาของจากุงนะครับกับผมนะครับซึ่งไปดูควายตัวเนี้ยที่คอกไอเอกกำพลที่เวียงป่าเป้าจังหวัดเจียงไฮ้นะครับ มะลิเป็นลูกของสายฝนตัวที่กล่าวมานะครับเป็นลูกแรกนะครับผสมกับเก้าเจริญไปนะครับก็ได้น้องมะลินะครับน้องมะลิตอนนี้อายุ กำลังจะเข้า2 ขวบนะครับวงเขายังบ่เข้าเหลี่ยมนะครับเนื้อตัวเนี่ยมัน smooth ด้วยความเป็นเก้าเจริญมากเลยนะครับ เนื้อหนังดีนะครับกระดูกก็ดีท่ายืนนะครับโคนหางนะครับเชื่องครับผม
ความสูงนี่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เนี่ยเต้าที่วัดวันก่อนครั้งก่อนจะอยู่ที่137แล้วนะครับ136 37นะครับมันซึ่งอายุมันยังน้อยอยู่นะครับด้วยความเป็นเจ้าเนื้อของตัวมันนะครับด้วยของตัวควายเขาเนี่ยครับผมอ่านถึงการจ่ายลูกของแม่ควายของแม่สายฝนนะครับส่งต่อถึงแม่มะลินะครับซึ่งมีความซึ่งผสมเก้าเจริญไปเนี่ยผมไว้ใจ
อ๋อ
ในความเป็นป้อเก้าเจริญของบิ๊กไอซ์นะครับในการจ่ายลูกนะครับ เก้าเจริญเนี่ยสำหรับผมเนี่ยจ่ายจบเกือบทุกๆตัวนะครับลักษณะของเก้าเจริญเนี่ยทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งกระดูกนะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยสายตาของเขาเนี่ยได้ประเมินกันเองนะครับตามจินตนาการของเขานะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เจ้าของ ยังฮักกันอยู่นะครับเจ้าของซึ่ง
ยังหัก
จากกุ้งนะครับกิ๊กแล้วก็ลูกๆนะครับเปิ้นเล่นกันมาแต่เมื่อน้อยนะครับวิ่งตามกันมานะครับตัวนี้เจ้าของเปิ้นยังจะขอเก็บนะครับแต่ว่านะครับอนาคตถ้าเกษตรกรหรือผู้ชมท่านใดนะครับเข้ามาแอวหรือว่ามาชมกันเนี่ยถ้าใจตรงกันแต่หรือว่าราคาตรงใจกันเนี่ยผมคิดว่านะครับก็ยังจะมีใจอยู่นะครับตอนนี้ยังครับผม
อ๋อ ครับผม
พี่บอยครับยังแบบปล่อยเตื้อ นะครับ
มาครับจ่าฟุ้งครับ ตัวนี้เป็นไปเป็นมาจะได้ครับ
ตัวนี้นะครับชื่อว่าแม่ดาวดารานะครับแม่ดาวดาราเนี่ยครับเป็นลูกของดาวซีพีนะครับพ่อดาวซีพีแล้วก็แม่เผือกนะครับซึ่งแม่เผือกตัวเนี้ยผสมเทียมที่คอกไอเอกกำพลเวียงป่าเป้านะครับได้ลูกออกมานะครับชื่อดาวดาราที่ผมตั้งชื่อให้ไว้นะครับผมก็เลยไปขอเปิ้ลแบ่งมานะครับ ที่ผมชอบตัวเนี้ยเพราะอะไรอย่างครับผมซึ่งผมเนี่ยมองว่าสายดาว CP เนี่ยสโลแกนเปิ้ลมีอยู่ว่าสูงใหญ่ยาวต้องดาว CP นะครับผมก็เลยท่องนะครับจำขึ้นใจนะครับหาลูกดาว CP เพื่อจะมาปรับนะครับเป็นควายพัฒนาแล้วก็ควายงามต่อไปนะครับซึ่ง แม่ของตัวเนี่ยเป็นเผือกสีเผือกอยู่คอก ไอเอกกำพลเวียงป่าเป้านะครับผสมเทียมกับดาว CP ได้ลูกออกมา ชื่อว่าดาวดารานะครับผม จุดเด่นของแม่ดาวดาราตัวเนี้ย คือแผ่นหลังที่ตรงนะครับผมท้ายดีนะครับเป็นตำรา สายเก้าของอุทัยนะครับผมแล้วก็ความยาวของตัวควายตัวเนี้ยผมคิดว่าถ้าเอาไปปั๊บเนี่ยในเอฟต่อไปเนี่ยจะงาม
ครับ
โดยผมเนี่ยได้ผสมแก้วฟ้าเข้าไปนะครับแก้วฟ้าพญาควายเผือกผมจะย้อนความเป็น โบราณความคลาสสิกนะครับระหว่างสูงใหญ่ยาวบวกกับพ่อแก้วฟ้าที่เป็นพญาควายเผือกเนี่ยออกมา
อืม
ตามจินตนาการผมเนี่ยผมคิดว่าผมมองแบบพิษนะครับที่ผมเอาแก้วฟ้าเข้ามาใส่นะครับรอชมผลงานนะครับในปลายปีนี้หรือว่าปลายปีหน้านะครับผมลูกของแก้วฟ้านะครับ จะออกมาสู่ พี่น้องบ้านเฮาแล้วก็คนเชียงใหม่ได้มาหันลูกแก้วฟ้าบวกกับดาวซีพีครับผม
ครับผม โอ้ยาวยาวขนาดกะ
ครับ
เปิ้นสูงตัวใดกะ
ตัวนี้ ตอนนี้นะครับ สูงอยู่135 36นะครับผม ซึ่ง ตามพันธุกรรมสมัยใหม่เนี่ยอาจจะบ่สูงมากนะครับแต่ผมมองพันธุกรรมในตัวมันของตัวควายนะครับที่มีความยาวนะครับ
ครับ อืม ครับ
ยาวบวกสูงผมว่าจบแน่นอนครับผมพี่บอยครับ
ครับผม แล้วจะอี้นี่ จ่าฟุ้งนี่ มีราคาในใจกะ
ราคาในใจตอนนี้เนี่ยผมก็อยากพัฒนาควายตัวเองนะครับ เพื่อเป็นตามจินตนาการของผมเนี่ยราคาในใจตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแบ่งนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น F ต่อไปหรือเจนลูก generation ของลูกนะครับผมก็จะเปิดครับผม มาเลือกมาชมแล้วก็มาจับมาจองกันได้แต่ต้องมาแอวมาห่อกันก่อนนะครับผมที่คอกอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ครับ
085-620-1962 นะครับหรือ Facebook ฟุ้งณรงค์ฤทธิ์นะครับ ผสมเทียมวัวควายจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะมีแหมตัวหนึ่งนะครับซึ่งนำเสนอนะครับแล้วก็จะเปิดแบ่งนะครับชื่อว่าน้องคำจูนนะครับน้องคำจูนเป็นลูกของเบิ้มพันล้านเดี๋ยวเรามาชมมาดูกันครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับชื่อคำจูนนะครับเป็นเพศเมียอายุยังไม่ถึง2 ขวบนะครับผม ตัวเนี่ยเป็นลูกของแม่มะนาวซึ่งอยู่ในข้อกของเฮานะครับตัวนี้เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับผสมเทียมครับผม นะครับอายุยังไม่ถึง2 ขวบนะครับสูงอยู่130 กว่าๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายพัฒนาตามจินตนาการของเฮานะครับซึ่งป่อเบิ้มพันล้านเนี่ยเวลาจ่ายลูกออกมานะครับจะชัดเจนครับจบเลี่ยมตัวดีโคนหางใหญ่นะครับผมท้ายดีนะครับ เป็นสายเก่าที่ไว้ใจได้ครับผม
ครับผม
จุดเด่นของคำจูนตัวเนี้ยผมมองถึงพันธุกรรมอีสานนะครับซึ่งมีเชื้อของเบิ้มพันล้านนะครับ และผมคิดว่าการจ่ายลูกของเบิ้มพันล้านในเจนลูกนะครับเจนหลานนะครับตัวนี้พันธุกรรมจะเต็มไปด้วยความเป็นควายสายเก่านะครับก็เลยเอานำมาพัฒนากับแม่มะนาวซึ่งเป็นอีสานบวกอีสานเข้าไปนะครับผม
ครับผม แล้วจะอี้นี่ จะฟุ้งมีราคาในใจกะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้ควายแม่ค้ำจูนตัวเนี่ยอายุก็ยังไม่ถึง2 ขวบนะครับผมแล้วก็ภายในปีปลายปีนี้หรือปลายปีต้นปีหน้าก็เริ่มผสมได้นะครับตัวนี้จะเปิดแบ่งที่ราคา 55,000 ครับผม
โอ
บะแป้งครับผมสำหรับผู้พัฒนาควายนะครับแล้วก็ควายพัฒนาของแล้วก็เป็นควายงามในรุ่นต่อไปนะครับ
้
ตัวนี้เปิดที่ 55,000 บาทครับผมสนใจก็เข้ามาดูมาชมกันที่คอก บ้านแม่พวกตำบลแม่แวนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับผม
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับในการรับชมควายนะครับผมก็ขอขอบคุณ BOY TC นะครับ BOY TC ส่องโลกนะครับซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นเน็ตไอดอลของวงการควายที่ช่วยผลักดันนะครับควายงามควายพัฒนาของบ้านเฮาแล้วก็ตอนนี้นะครับภาคเหนือนะต้องถามหาบอย ทีซีคนเดียวนะครับใครจะใช้บริการบอย ทีซีติดต่อทางเฟซทางไลน์ทางสื่อนะครับช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้นะครับจ่าฟุ้งแล้วก็ทีมงานของบอย ทีซีส่องโลกแล้วก็จากกุ้งกิ๊กนะครับคอกควายที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ขอลาผู้ชมทุกท่านทั่วประเทศไว้ณที่นี้ไว้มีโอกาสในสนามหน้าหรืองานต่อไปเฮามาปะกันใหม่ทักทายกันได้ครับผมขอบคุณครับ